ปัญญาแทรกเตอร์สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และแฟนเพจทางช่อง YouTube ทุกท่านนะคะ พบกันกับการเติมสต็อกสินค้านะคะกับโรตารี่นาซ่านะคะ วันนี้นะคะก็ทางร้านปัญญาแทรกเตอร์นะคะ เติมสต็อกเข้ามานะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ กว่าตัวนะคะ มีหลายขนาดให้คุณลูกค้าได้เลือกกันนะคะ มีขนาดหนึ่งเมตรหกสิบ หนึ่งเมตรแปดสิบ และสองเมตรยี่สิบนะคะ ท่านใดที่สนใจสินค้านะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ ขนาดหนึ่งเมตรหกสิบนะคะ ใช้กับรถตั้งแต่ สามสิบ ถึง สี่สิบ แรงนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย นะคะ และตัวขนาดหนึ่งเมตรแปดสิบนะคะ ใช้กับรถ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบเอ็ด แรงนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ และสองเมตรยี่สิบนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย ค่ะ ใช้กับรถรุ่น เอ็ม นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามได้เลยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะคะ คลิปหน้าจะเป็นรีวิวรายการไหนฝากติดตามไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ